อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์นะคะ วันนี้นะคะ วิชาสังคมชั้นป.1 นะคะ เราขึ้นเรื่องใหม่แล้วรู้หรือยังว่าเรื่องอะไรนะคะ แน่นอนค่ะวันนี้เราขึ้นเรื่องเวลานะคะ ไม่ใช่ค่ะ เรื่องช่วงเวลาและการเรียงลำดับเหตุการณ์นะคะ วันนี้นะคะเราจะมาดูวิธีการดูปฏิทิน อ่านปฏิทินว่าปฏิทินนั้นมีข้อมูลอะไรบ้าง และบอกอะไรให้เรารู้บ้างนะคะ ใช้ประโยชน์อย่างไรนะคะ ดังนั้นนะคะ วันนี้นะคะ ถ้าพร้อมแล้วไปดูกันเลยค่ะ เรื่องช่วงเวลาและการเรียงลำดับเหตุการณ์นะคะ ช่วงเวลานะคะก็คือเป็นเหตุการณ์นะคะที่เกิดขึ้นนะคะในแต่ละวันในแต่ละเวลา หรือว่าในอดีตที่ผ่านมานะคะ เรานะคะสามารถรู้สามารถทราบได้นะคะ เนื่องจากว่าเรานั้นมีเครื่องมือชนิดหนึ่ง ซึ่งเครื่องมือนั้นเราเรียกว่าปฏิทินนั่นเองนะคะ ปฏิทินนะคะเป็นเครื่องมือให้เรานะคะสะดวกสบาย ใช้บอกเวลาเป็นวัน เป็นเดือน และบอกเป็นปีได้ วันนะคะ การดูปฏิทินนะคะจะขึ้นอยู่กับอะไรคะว่าในแต่ละวันนะคะที่มีการหมุนเวียนไปแต่ละวันนั้น จะขึ้นอยู่กับการเคลื่อนที่ของวัตถุที่เราจะเรียกว่าพวกดาราศาสตร์ทั้งหลายนะคะ เป็นวิชาแห่งดาราศาสตร์ ไม่ว่าเป็นการดูดวงจันทร์หรือดวงอาทิตย์นะคะ ก็จะทำให้เกิดเป็นวัน กลางวันเกิดกลางคืนนะคะ แล้วก็มีเป็นวันมีเป็นเดือนมีเป็นปีอย่างที่เราใช้กันทุกๆวันนี้นะคะ เราสามารถแสดงปฏิทินได้นะคะ ตั้งแต่สมัยก่อนจนถึงปัจจุบันนะคะ โดยใช้ เครื่องมือที่เรียกว่าปฏิทินนี่แหละ ปฏิทินนะคะจะมีหลายรูปแบบเลยนะคะ ส่วนมากแล้วจะอยู่ในรูปของกระดาษใช่ไหมคะ ไม่ว่าจะเป็นแบบตั้งโต๊ะ แบบแขวนหรือว่าแบบฉีกนะคะ ทั้งหมดนี้เราจะเรียกว่าปฏิทินนะคะ ซึ่งปฏิทินนั้นใช้ในการดูวัน ดูเดือน และปีนั่นเองนะคะ ต่อไปนะคะ ปฏิทินนะคะมีองค์ประกอบอะไรบ้าง เรามาดูกันเลยนะคะ ลำดับแรกนะคะ เราต้องรู้ก่อนว่า ปฏิทินนะคะ มีการบอกวัน วัน คุณครูขอวงกลมสีแดงตรงนี้นะคะ บอกวัน วันในที่นี้คืออะไรคะ วันที่เป็นวันอาทิตย์ จันทร์ อังคาร พุธ พฤหัส ศุกร์นั่นเอง เราจะเรียกว่าเป็นวัน ใช่ไหมคะ ซึ่งจะอยู่ใน1สัปดาห์ใช่ไหม เราจะเรียกว่าวันนะคะ ส่วนที่เป็นตัวเลขทั้งหลายนะคะ ที่อยู่ในช่องทั้งหมดนี้นะคะ ทั้ง 12 เดือนนะคะ ก็จะมี วัน ที่อยู่ในนั้นใช่ไหมคะ ซึ่งแต่ละเดือนนั้นจะมีอยู่ 30 วัน 31 วันนะคะ ซะส่วนใหญ่ใช่ไหมคะ แต่จะมี 28 และ 29 วันเฉพาะเดือนกุมภาพันธ์เท่านั้นนะคะ ที่คุณครูวงกลมสีเหลืองทั้งหมดอันนั้นนะคะ เราเรียกว่าวันที่ วันที่จะแสดงเป็นตัวเลขออกมา วันที่ 1 วันที่ 2 วันที่ 3 วันที่ 4 แบบนั้นนะคะ ไหนดูวันนี้ซิวันนี้วันที่เท่าไหร่นะคะ วันนี้นะคะ วันที่ 23 ใช่ไหมคะ23 กันยายนนะคะ ก็ซึ่งตรงกับวันพฤหัสนี่เองใช่ไหมคะ เห็นไหมว่า ปฏิทินนะคะสามารถที่จะบอกวันที่เป็นตัวเลข และสามารถระบุได้ด้วยว่าอยู่ตรงกับวันไหนนะคะ ซึ่งจะตรงกับวันพฤหัสบดีนั่นเองใช่ไหมคะ ต่อไปค่ะ บอกอะไรกับเราอีกคะ บอกว่าเรานะคะ ตอนนี้ปัจจุบันนี้อยู่เดือนอะไรนะคะ เดือนดูตรงไหนคะ บนปฏิทินส่วนใหญ่แล้วนะคะ เดือนจะอยู่ข้างบนสุดเลยนะคะ เป็นตัวอักษรตัวใหญ่ๆหนาๆนะคะ เราจะเรียกว่าเดือน ทั้งหมดมีกี่เดือนคะ มี 12 เดือนนะคะ ทั้งหมดที่วงกลมสีม่วงนั้นเราจะเรียกว่าเดือนนะคะ เดือนเขียนแบบนี้ เดือน เดือนนะคะ ซึ่งเดือนทั้งหมดนั้นจะมีอยู่ 12 เดือนนั่นเองใช่ไหมคะ และต่อไปองค์ประกอบต่อไปคืออะไร คือตัวเลขตรงนี้ค่ะ เราจะเรียกว่าพุทธศักราช และคริสตศักราชนะคะ ซึ่งเป็นปีนั่นเองนะคะ ซึ่งเราจะเรียกตรงนี้ว่าปี พศ. ย่อมาจากพุทธศักราช เป็นพุทธศักราชที่นับปีแบบไทยนะคะ ส่วนคริสตศักราชที่ย่อมาจากคศ.อันนี้ เป็นการนับปีนะคะ แบบสากลนั่นเองนะคะ เราอยู่ในปี 2021 นะคะ แต่ประเทศไทยเรานั้นอยู่ในพุทธศักราช 2564 นะคะ ดังนั้นปฏิทินมีองค์ประกอบนะคะ 4 หลักเลยนะคะ มีวัน มีวันที่ มีเดือน และมีพศ.หรือคศ.นั่นเองใช่ไหมคะ วันที่นะปฏิทินนะคะ สามารถจะอยู่ในรูปแบบที่เป็นภาษาอังกฤษก็ได้ ภาษาไทยก็ได้ แล้วแต่เราชื่นชอบ แล้วแต่เรานะคะ ความง่ายดายของเราเลยนะคะ ต่อไปนะคะ ปฏิทินนะคะ บอกวัน บอกอดีตได้ บอกอนาคตได้ บอกปัจจุบันได้ใช่ไหมคะ หมายถึงว่าบอกวันใช่ไหมคะ บอกวันที่ หรือสามารถที่จะย้อนเหตุการณ์ว่าเรานะคะเคยไปรับประทานอาหารที่ร้านที่อร่อยนั้นวันไหนนะ เราก็สามารถกลับมาดูปฏิทินได้นะคะว่าวันนั้นตรงกับวันที่เท่าไหร่ ดังนั้นนี่แหละคือประโยชน์ของปฏิทิน สามารถดูวัน สามารถย้อนเวลา และสามารถดูอนาคต ซึ่งเป็นอนาคตของวันพรุ่งนี้นะคะ จะมีวันที่รอคอยอยู่นะคะ นั่นแหละคือปฏิทินนั่นเองนะคะ เรามาดูตัวอย่างนะคะของเดือนกันยายนก็คือเดือนนี้นั่นเองใช่ไหมคะ กันยายนนะคะจะมีอยู่กี่สัปดาห์นะคะ 1 เดือนนะคะ 1 เดือน 1 เดือนจะเท่ากับ 1 แผ่นปฏิทิน จะเท่ากับ 1 แผ่นปฏิทินนะคะ ซึ่งใน 1 เดือนนั้นก็จะมีสัปดาห์อยู่ 4-5 สัปดาห์นะคะ 1 นี่สัปดาห์ที่ 1 สัปดาห์ที่ 2 สัปดาห์ที่ 3 สัปดาห์ที่ 4 และสัปดาห์ที่ 5 นั้นคำว่าสัปดาห์ ก็คืออะไรคะ ก็คือ ส่วนที่รวบรวมวันอยู่นั่นเองใช่ไหมคะ วันมาจากไหน วันก็มาจากตรงนี้ค่ะ วันอาทิตย์ วันจันทร์ วันอังคาร พุธ พฤหัส ศุกร์ เราจะเรียกว่าวัน เมื่อ 7 วันครบแล้วนะคะ เราก็จะเรียกมันว่า 1 สัปดาห์นะคะ ดังนั้นนะคะ เราเคยคิดไหมว่าใน 1 เดือนทำไมเราเจอวันจันทร์หลายครั้ง ทำไมเราเจอวันอังคารหลายครั้ง นั่นแหละค่ะ เราจะเรียกว่าสัปดาห์ สัปดาห์ที่ 1 เราก็เจอวันจันทร์ใช่ไหมคะ ถ้าดูตัวอย่างอันนี้นะคะ สีเขียวนะคะ เรามาดูวันพฤหัสกันเลยดีกว่า วันพฤหัสอันนี้นะคะ เราจะเจอใน 1 เดือนนี้ ใน 1 เดือนกันยานี้ เราจะเจอพฤหัสทั้งหมดกี่ครั้ง 1 ครั้ง 2 ครั้ง 3 ครั้ง 4 ครั้ง 5 ครั้ง เท่ากับว่าในเดือนกันยายนเราจะมีวันพฤหัสทั้งหมด 5 ครั้ง แสดงว่า 5 สัปดาห์นั่นเองใช่ไหมคะ ดังนั้นนะคะ ในปฏิทินนั้นสามารถระบุสัปดาห์ได้ด้วยว่ามีกี่สัปดาห์นะคะ แล้วก็วันที่นั้นๆนะคะ อยู่ในสัปดาห์ไหน และตรงกับวันอะไรนะคะ อันนี้ก็คือข้อมูลเพิ่มเติมในการดูปฏิทินเนาะ ต่อไปค่ะ วันหมายถึงอะไรคะ เรารู้ว่าวันคืออะไร เรารู้ว่าจันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์เสาร์ รู้ว่ามันเป็นวัน แต่วันมันคืออะไรล่ะ วันนะคะก็คือช่วงเวลาที่ครบ 24 ชั่วโมง รวมทั้งกลางวันและก็กลางคืน รวมแล้วนะ ทั้งกลางวันและกลางคืน ดูนาฬิกาเรือนนี้นะคะ เรานะคะตื่นเช้ามาใช่ไหม6 โมงเช้า สมมติเราตื่นว่า6 โมงเช้าใช่ไหมคะ นาฬิกาเราก็เดิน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 ไปจนถึง6 โมงเย็น กี่ชั่วโมงแล้ว 12 ชั่วโมง ใช่ไหมคะ 12 ชั่วโมงแล้วหลัง6 โมงเย็นนะคะ ไปถึง6 โมงเช้าพรุ่งนี้อีกทีนึง ก็เป็นอีก 12 ชั่วโมง เราผ่านทั้งกลางวันและกลางคืนใช่ไหมคะ ดังนั้นนะคะ 12 12 บวกกันเป็น 24 ชั่วโมง เราจะเรียกว่า 1 วัน 24 ชั่วโมงนะคะ ที่ผ่านทั้งกลางวันและกลางคืนนั้นนะคะ เรานะคะจะเรียกว่า1 วัน มันจะครบ 1 วัน 24 ชั่วโมงจะครบ 1 วันนะคะ และ 1 วันนั้น แต่ละวันนะคะนำมารวมกันให้ครบ 1 สัปดาห์ สัปดาห์หนึ่งมี 7 วันใช่ไหมคะ ตามช่องสีเขียวนี้ สัปดาห์เขียนยังไงคะ สัปดาห์เขียนแบบนี้ สัปดาห์นะคะมีทั้งหมด 7 วัน ดังนั้น 1 สัปดาห์นะคะ เราก็จะเจอวันทั้งหมด 7 วัน มีวันอะไรบ้าง อาทิตย์ จันทร์ อังคาร พุธ พฤหัส ศุกร์ เสาร์ ครบ 7 วัน ดังนั้นนะคะ วันก็คือส่วนที่เรานะคะเจออยู่ทุกๆวัน เป็นการใช้เวลาผ่านทั้งกลางคืนและกลางวัน และวันนะคะจะมีทั้งหมด 7 วัน เมื่อครบ 7 วันแล้ว เมื่อเราครบ 7 วันแล้วนะคะ เหมือนสัปดาห์นึงเราครบแล้ว 7 วัน อาทิตย์ก็ผ่านแล้ว จันทร์ก็ผ่านแล้ว อังคารก็ผ่านแล้ว พุธก็ผ่านแล้ว พฤหัสก็ผ่านแล้ว ศุกร์ก็ผ่านแล้ว เสาร์ก็ผ่านแล้ว นี่แหละเราครบ 7 วัน เราจะเรียกมันว่า 1 สัปดาห์ แล้วเราก็มาเจอกันวันอาทิตย์ ก็จะเริ่มสัปดาห์ใหม่ โอเคไหมคะ นี่เราเรียกว่าวันนะคะ คือความหมายของวัน ต่อไปเลยค่ะ การนับเวลาตามระบบสุริยคติก็คือ แบบสากลนะคะ ระบบสากลนะคะ ทั่วโลกของเรานะคะ ทั่วโลกเลยไม่ใช่แค่ประเทศไทยนะคะ เราจะเรียกว่าแบบสากล จะยึดหลักอะไร จะยึดหลักของดวงอาทิตย์ เราจะเรียกว่าสุริยคติ เป็นการนับวันเดือนปี เนื่องจากว่าดวงอาทิตย์นะคะ มีการหมุนรอบตัวเองและโลกก็หมุนรอบดวงอาทิตย์นะคะ จะทำให้นะคะ เขานะคะ นักดาราศาสตร์ก็เลย อยากรู้ว่าวันนี้เป็นวันอะไร เดือนอะไรแล้วอยู่ปีอะไรแล้วนะคะ เขาจึงเลยหาจุดศูนย์กลาง ซึ่งหาอะไรคะ ยึดดวงอาทิตย์นี่แหละ ยึดดวงอาทิตย์ ยึดดวงอาทิตย์เป็นศูนย์กลาง เป็นศูนย์กลางของการนับวัน เดือน และปีแบบไหนคะ แบบสากล ก็คือคนทั่วโลกใช้หมดเลย ทั่วโลกจะใช้แบบนี้ ทั่วโลกจะใช้แบบนี้ คือใช้ระบบการนับแบบอะไรคะ แบบดวงอาทิตย์เนาะ หลังจากนั้นนะคะ เมื่อเรารู้แล้วว่าเรานะคะยึดหลักแบบสากลโดยมี ระบบสุริยคติในการนับวันเดือนปีใช่ไหม แต่เรานะคะยังอยากรู้เพิ่มเติมนะว่า แล้วมันมีวันแล้ว แล้วเดือนมันนับมาจากอะไร ใช้อะไรในการรู้ว่ามันอยู่เดือนไหนเดือนไหนใช่ไหมคะ เราก็มีอีกอย่างหนึ่งนั่นเรียกว่าดวงจันทร์ ดวงจันทร์นะคะ ดวงจันทร์ใช้นับอะไร ใช้นับและบอกเดือน บอกว่าเดือนนี้อยู่เดือนอะไร เดือนที่แล้วคือเดือนอะไรนะคะ เดือนหมายถึงช่วงที่บอกจำนวนวันว่า 30 หรือ 31 วัน หรือ 28 หรือ 29 วัน ซึ่งเป็นช่วงเวลาที่ดวงจันทร์นั้น โคจรรอบโลกของเราครบ 1 รอบ เมื่อมันโคจรครบรอบ 1 รอบแล้วนะคะ โคจรหมุนรอบโลกของเราเนาะ มันจะโคจรรอบโลกของเราครบ 1 รอบแล้ว ก็จะได้เดือนมา 1 เดือนนั่นเองนะคะ แต่ละเดือนนะคะจะมีจำนวนวันที่ไม่เท่ากัน เราเคยสังเกตไหม เดือนที่ลงท้ายด้วยคม จะมีอยู่ 31 วัน เดือนที่ลงท้ายด้วยยนต์ จะมีอยู่ 30 วัน มีอะไรบ้างเรามาดูกันเลยนะคะ เริ่มจากมกราคม มีนาคม พฤษภาคม กรกฎาคม สิงหาคม ตุลาคม ธันวาคมนะคะ ทั้งหมดนี้นะคะที่ลงท้ายด้วยคม คม คม นี่ นี่ ทั้งหมดนี้นะคะจะมี 31 วัน และส่วนที่ลงท้ายด้วยยนต์นั้นมี เมษายน มิถุนายน กันยายน และพฤศจิกายน เห็นไหมคะ ว่าส่วนที่ลงท้ายด้วยยนต์นั้นจะมีเพียงแค่ 30 วันเท่านั้น เกิดจากไหน เกิดจากที่ดวงจันทร์นะคะ โคจรรอบโลกของเราครบ 1 รอบก็จะเกิดเป็นเดือน ซึ่งแต่ละเดือนนั้นก็มีจำนวนที่ไม่เท่ากันนะคะ และมีอีก1เดือนที่เป็นเดือนพิเศษเลยนะคะ เราจะเรียกเดือนนั้นว่าเดือนกุมภาพันธ์ มี 28 ถึง 29 วันนะคะ วัน บางปีจะมีเพียงแค่ 28 วัน บางปีจะมี 29 วันนะคะ ขึ้นอยู่กับการโคจรของดวงจันทร์ที่โคจรรอบโลกของเรานะคะ ดังนั้นคำว่าเดือน เดือนนะคะ อ้างอิงมาจากการเคลื่อนที่การหมุนรอบของดวงจันทร์นั่นเองนะคะ ต่อไปค่ะ ดังนั้นนะคะ เมื่อเรารู้แล้วว่าปฏิทินมีหน้าที่ในการบอกช่วงเวลาบอกวันบอกเดือนบอกปี สามารถดูอดีตได้ ดูวันที่ที่ผ่านมาได้ ดูอนาคตได้ใช่ไหมคะ ดังนั้นนะคะ ถ้านะคะจะให้ครบ1ปีเราต้องมีจำนวนกี่วัน แน่นอนค่ะว่า 1 ปีจะต้องเท่ากับ 365 วัน หรือ 366 วัน เท่ากับดวงอาทิตย์นั้น โคจร ครบ 1 รอบ หรือโลกของเราหมุนรอบดวงอาทิตย์ครบ 1 รอบจะเท่ากับ 1 ปี ดังนั้นนะคะ ปฏิทินที่เรามีอยู่ที่บ้านที่มีครบ 12 เดือนนั้น จะใช้เพียงแค่ 1 ปีเท่านั้น หลังจาก 1 ปี ปีนี้เป็นปี 2564 เมื่อถึงสิ้นปีวันที่ 31 ธันวาคม 2564 เราก็จะขึ้นเป็นปีใหม่ซึ่งเป็นปี 2565 คุณครูขอถามว่าปี 2565 จะมีวันที่เป็นวันจันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์ตรงกับปี 2564 หรือเปล่า แน่นอนว่ามันไม่ตรงกันเนาะ เพราะว่าเมื่อเราขึ้นปีใหม่ใช่ไหมคะ เมื่อเราขึ้นปีใหม่ วันที่นะคะ มันก็จะตามลำดับไปเรื่อยๆนะคะ จากถ้าสมมุติว่าวันนี้คือวันที่ 23 พรุ่งนี้ก็ต้องเป็น 24 ใช่ไหมคะ คือเดือนกันยายน แต่ถ้าเรามาดูว่าเดือนกันยายนของปีถัดไปนั้น 23 กับ 24 นั้นจะตรงกับวันพฤหัสศุกร์เหมือนกับปีนี้หรือเปล่า บอกเลยว่าไม่เหมือนกันนะคะ ไม่เหมือนกัน เพราะว่าทุกๆปีนั้นวันที่และวันจะร่นขึ้นร่นขึ้นนะคะ ไม่ถอยลงนะ จะร่นขึ้นร่นขึ้นนะคะ ดังนั้นนะคะ การดูปฏิทินนะคะ ง่ายมากๆนะคะ เพื่อช่วยให้เราสะดวกสบายต่อการดูวันที่รู้จักวันรู้จักเวลานะคะ แล้วก็คุณครูก็หวังว่านะคะ ทุกคนนะคะจะกลับไปดูปฏิทินนะคะ ให้คล่องนะคะ แล้วก็สามารถที่จะดูว่ามีวันสำคัญอะไรนะคะ เอาคุณครูขอบอกอีกอย่างหนึ่งนะคะ ในปฏิทินนะคะ สามารถบอกวันสำคัญสำคัญด้วยนะคะ ปฏิทินเดือนกันยายนเดือนนี้นะคะ จะมีวันสำคัญคือวันที่ 24 คือวันมหิดล เป็นวันมหิดลนะคะ ซึ่งวันสำคัญสำคัญของประเทศไทยเราเท่านั้นนะคะ วันสำคัญของประเทศไทยเรานะคะ จะระบุในปฏิทินทุกเดือนเลย ถ้าเดือนไหนมีวันที่เป็นวันสำคัญก็เขาก็จะระบุลงในปฏิทินนั้นๆนะคะ ดังนั้นนะคะ แต่ละเดือนนะคะก็จะมีความสำคัญคือ มีบอกวัน มีวันที่ มีเดือน มีปี และเพิ่มเติมคือมีสัปดาห์นะคะ และเพิ่มเติมมากกว่านั้นคือมีวันสำคัญด้วยนะคะ ดังนั้นนะคะ การดูปฏิทินนะคะคุณครูก็หวังว่าทุกคนจะกลับไปดู แล้วก็จะเข้าใจมากขึ้นนะคะ โอเคนะคะ วันนี้นะคะ วิชาสังคมนะคะ คุณครูขอจบเพียงเท่านี้ อัสสลามุอะลัยกุม วะเราะห์มะตุลลอฮิ วะบะเราะกาตุฮ์ค่ะ